NEFFEX PRO
โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะพามา สำรองไฟล์เกมแล้วก็จะมีวิธีที่ทำให้เราเนี่ย มาไม่ต้อง ไปลงขั้นตอนที่มันนานขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีมาบอก ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยผมก็เพิ่ง ถอนการติดตั้ง GTA V ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เมื่อทุกคนนะครับถอนการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะครับกดดาวน์โหลดมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับก็จะได้ ให้เรานะครับกด ดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับกดติดตั้ง จากนั้นนะครับก็เลือกพื้นที่เซฟให้เรียบร้อยแล้วก็กดติดตั้ง ถ้าขึ้นกำลังติดตั้งอย่างนี้นะครับให้ทุกคนนะครับกด stop ก่อนครับกด stop มัน จากนั้นนะครับให้ ไปที่โฟลเดอร์ ที่เราเลือกติดตั้งเอาไว้ ผมจะเก็บไว้ที่ดีๆนะครับเนี่ยมันจะได้ โฟลเดอร์ GTA V ขึ้นมานะครับส่วนผมเนี่ย มีไฟล์สำรองไว้ละซึ่งผมได้ทำการลบไอ้เจ้าเมื่อกี้ทิ้งไปเพราะว่าผมจะทำการลง mod Natural Vision Evo นะครับผมก็เลยอยากจะดูคุณภาพของมันจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมได้ลงมอดVision V แล้วก็ Redux หรือ Redux ของเราเนี่ยลงไปผมก็ อยากเห็นความแตกต่างครับว่าสมราคาอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าก็ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วกด stop เมื่อกี้นะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับเราจะเจอไฟล์ .egs store ไฟล์เดียวใช่ไหมครับ ให้เรานะครับไปที่โฟลเดอร์เกมสำรองของเรานะครับอันนี้เป็นตัวสำรองของเรานะครับก็ให้ทำการกดคัดลอกทั้งหมดครับ ไปวางในโฟลเดอร์ GTA V ตรงนี้ครับกดวางไปเลย ตรงนี้จะใช้เวลานานมากๆนะครับผมก็ ต้องรอนะครับถ้าคอมเพื่อนๆแรงหน่อยก็ดีอย่างของผมเนี่ยมันประมาณไว้25นาที ก็เดี๋ยวเมื่อลงเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงต่อขั้นตอนนี้ครับเป็นขั้นตอนที่ว่าเราไม่ต้องไปกดดาวน์โหลดติดตั้งใหม่นะครับผมก็แค่กดให้ระบบเนี่ยทางระบบของ Epic เนี่ยเขาสร้างโฟลเดอร์เกมขึ้นมาให้เราซึ่งมันจะไม่สามารถไปเลือกโฟลเดอร์ ที่เป็น GTA V สำรองของเราได้นะครับเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ของเขาเท่านั้นเหมือนมันลิงก์ข้อมูลเฉพาะจะต้องเป็นโฟลเดอร์ของเขาเท่านั้นเราก็ปรับเปลี่ยนแค่ว่าเรามีไฟล์สำรองอยู่แล้วเราก็แค่เอาไฟล์สำรองเนี่ยมาใส่ในโฟลเดอร์ที่ GTA V เขาสร้างไว้ให้แค่นั้นเองครับเดี๋ยวจะ มารอทำเมื่อมัน วางเสร็จนะครับผม โอเคครับผมเมื่อนำไฟล์สำรองเรามาวางในโฟลเดอร์เกมที่ทาง Epic เนี่ยได้สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้ มาที่ Epic Game จากนั้นนะครับ ให้กดกากบาทเลยนะครับ จากนั้นก็ให้กดมาที่ หน้า Library นะครับผมเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนจากคำว่าติดตั้งเนี่ยให้กดทำต่อครับ ต่อจากนี้ก็รอมันตรวจสอบไฟล์นะครับผมที่เราได้ทำการนำไฟล์สำรองนั้นไปวางแทน โฟลเดอร์ใน Epic ที่ได้ติดตั้งให้กับเรา ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมก็ระหว่างนี้ก็หาอะไรทำไปก่อน โอเคครับเมื่อ ทำการตรวจสอบไฟล์เสร็จแล้วก็มันก็จะทำการติดตั้งใหม่อีกรอบครับก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยครับก็เป็นอันว่า สามารถกดเปิดได้ครับแล้วก็สามารถเล่นเกมได้ตามปกติเลยครับผม โอเคนะครับผมก็ ถือว่าเกมเนี่ย ทำการสำรองไฟล์เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ส่วนหน้าต่าง Intro ตอนเข้าเกมเนี่ยผมเลยลงมอด Natural Vision Evo ไว้นะครับผมอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็เป็นการ ลงที่สำเร็จนะครับผม ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์จากเกมที่เราได้สำรองเอาไว้และเราเนี่ยก็ได้นำไฟล์สำรองนั้นมาใส่ในโฟลเดอร์ของ Epic Game เวลาเราติดตั้งเนี่ย ซึ่งเราเนี่ยจะประหยัดเวลาในการดาวน์โหลดนะครับผม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับเพราะถ้าเราดาวน์โหลดเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีแต่ถ้าเราเนี่ย มีโฟลเดอร์ไฟล์เกมสำรองไว้อยู่แล้วเนี่ย เราก็แค่ทำแบบที่ผมทำเมื่อต้นคลิปอะครับก็คือ ทำการลบแล้วก็ติดตั้งใหม่พอติดตั้งปุ๊บก็กด pause ก็คือ stop การดาวน์โหลดเอาไว้แล้วก็เข้าไปที่ โฟลเดอร์ GTA V แต่ต้องเป็นโฟลเดอร์ GTA V ที่ทาง Epic Games เนี่ยเขาได้สร้างขึ้นไว้ให้เรา เราก็แค่ ไปที่ไฟล์สำรองเกมของเราก๊อปทั้งหมดนะครับและนำมาวางในโฟลเดอร์ของ Epic Games ที่ได้สร้างโฟลเดอร์ GTA V ไว้ให้เราเท่านั้นครับและก็เราก็มาที่หน้าต่างของ Epic แล้วกดทำต่อครับมันก็จะทำการตรวจสอบไฟล์ของเราว่าใช่ไฟล์ตัวเกมแท้และสะอาดหรือเปล่า เป็นไงครับก็ถือว่าเป็นการลงที่สำเร็จนะครับผมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับส่วนเพื่อนๆอาจจะสงสัยอ้าวทำไมเข้าเกมมาแล้วทำไมตัวละครถึงมีลายมีผมอะไรเหมือนลงมอดเลยคือว่าผมเนี่ยได้ทำการ ลงมอด Natural Vision Evo ไว้นะครับแล้วก็จะเป็นแพ็คแล้วก็มอดผมเนี่ยมันจะอยู่ใน preset เซฟเกม 100% นะครับผมก็เข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ โอเคครับผม ถือว่าลงสำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็ สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนลงให้ แล้วก็ ช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองนะครับผมก็ผิดพลาดประการใด หรือเสียงอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือเสียงดังเกินไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ